สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาศึกษาหรือว่าดูวิธีการหารากที่ 3 โดยการตั้งหารยาวกันนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเคยเจอมากัน เราอาจจะเคยเจอวิธีการหารากที่ 2 ในกรณีที่มันหาลงตัว หรือว่าหาไม่ลงตัว ซึ่งอาจจะใช้การประมาณค่า หรือว่าการตั้งหารยาว หรือวิธีอื่น หรือถ้าเป็นกรณีการหารากที่3เนี่ยเราอาจจะเคยเจอกรณีที่มันถอดรากที่ 3 ไม่ลงตัวพอดี ซึ่งมันก็ไม่ยากอะไร อาจจะต้องใช้การประมาณค่าหลักหน่วยกับหลักสิบ แต่กรณีที่มันเป็นการตั้งหารยาวเนี่ยหรือว่าหาแบบละเอียดกรณีที่มันไม่ลงตัว หรือจะลงตัวได้ เราอาจจะยังไม่เคยเจอ เหตุผลประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า วิธีการหารากที่3เป็นการตั้งหารยาวเนี่ย เมื่อเราคำนวณไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการคิดด้วยมือเนี่ยมันทำได้ก็จริงนะแต่ว่ามันจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงไม่เป็นที่นิยมสอนหรือเรียนกันเท่าไหร่ ในวันนี้เราก็จะมาตัวอย่างง่ายๆตัวอย่างหนึ่งนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจก่อนครับว่ารากที่3เนี่ยของจำนวนจริงใดๆก็ตามทีเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ค่าด้วยกัน อย่างเช่น รากที่ 3 ของ 1 ก็คือจำนวนที่ยกกำลัง3แล้วได้1เนี่ยมันก็จะมี 1 แน่ๆตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีลบ1บวก square root 3คูณ i ทั้งหมดส่วน 2 อีกค่าหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลบ1แล้วก็ลบ square root 3 i ทั้งหมดส่วน 2 นะฮะทั้ง 3 ค่านี้เมื่อยกกำลัง3เนี่ยมันจะมีค่าเป็น 1 หมด แต่ว่า 2 ค่าหลังเนี่ยมันเป็นจำนวนเชิงซ้อน ในที่นี้เราจะไม่สนใจ ที่เราสนใจคือเราจะหารากที่ 3 ของจำนวนจริงแล้วได้ผลลัพธ์ออกเป็นจำนวนจริงเท่านั้น ซึ่งสัญลักษณ์รากที่ 3 ของจำนวนจริงแล้วได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนจริงเนี่ยเราเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายกรณฮะในที่นี้คือกรณที่ 3 ของ 1 โอเคนะฮะทีนี้สมมุติว่าเราต้องการหารากที่ 3 ที่เป็นจำนวนจริงนะหรือว่ากรณที่ 3 ของ 12,345 ว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะเราจะมาหาค่านี้ดู เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องมองหาว่าทศนิยมของจำนวนที่เราจะหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เจ้า 1 2 3 4 5 เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมมันก็คือจะเป็นจุด0 0 0 ไปเรื่อยๆก็แปลว่าทศนิยมอยู่ตรงนี้นะฮะ จากทศนิยมเนี่ยเราจะแบ่งจำนวนทางซ้ายมือขวามือเนี่ยออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 ตัวนะโดยเริ่มจากตรงนี้ทศนิยมนับไป1นะ2แล้วก็3เราใส่คอมมา แต่ทีนี้อย่างนี้เราจะเหลือทางซ้ายมือเพียงแค่2ตัวไม่ครบ3ตัวก็ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ซ้ายมือสุด จากตรงนี้เราเริ่ม นับมาทางขวามือ3ตัว1 2 3นะใส่คอมมา1 2 3ใส่คอมมา1 2 3ใส่คอมมาเช่นนี้เรื่อยไปนะฮะ โอเคจากนั้นในเบื้องต้นเราดูกลุ่มที่1ก็คือ12นะฮะให้เราท่องยกเลขยกกำลัง3นะว่า0กำลัง3มีค่าเท่าไหร่1กำลัง3มีค่าเท่าไหร่2กำลัง3มีค่าเท่าไหร่ เอาตัวที่มันยกกำลัง3แล้วมันมีค่า ใกล้12ที่สุดแต่ไม่เกิน เราจะพบว่า2ยกกำลัง3เนี่ยมันได้8แต่ถ้าเกิดเป็น3ยกกำลัง3 27มันก็จะเกิน12ก็ใช้ไม่ได้ ก็แปลว่ามันจะต้องใช้2นะฮะเพราะเบื้องต้นเราใส่2ไว้ตรงนี้แล้วเราก็ยกกำลัง3 2กำลัง3ได้8นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำ12เนี่ยไปลบด้วย8ลบด้วย8พอลบเสร็จเนี่ยมันก็จะได้เท่าไหร่มันก็จะมีค่าเป็น4นะฮะ พอลบเสร็จเราก็ดึงชุดถัดไปถัดมาก็คือ3 4 5เป็นกลุ่มที่2นะชักลงมา3 4 5ทีนี้ต่อไปเนี่ยหลักการของเรามีอยู่ว่าเราต้องหาเลขโดด b มากสุดที่ทำให้ อสมการ 300a กำลัง2บวก 30ab บวก b กำลัง2ทั้งหมดคูณกับ b มีค่าไม่เกิน c ถามว่าอะไรคือ a อะไรคือ b อะไรคือ c นะฮะ a ก็คือ ตัวที่อยู่ข้างบนนี่คือผลหารนะฮะผลหาร ในที่นี้ a เป็น2แต่ว่าเดี๋ยวค่า a เนี่ยมันจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะโดยมันจะนับจากซ้ายมือไปถึงขวามือสุดของตอนนั้นๆตอนนี้ a เป็น2นะฮะแล้วก็ c ของเราก็คือตัวที่เราลบเสร็จแล้วเราก็ดึงกลุ่มถัดไปลงมาก็คือ4 3 4 5นะฮะ ตอนนี้ c คือ3 4 5เราแทนค่า a ลงไปกับ c ลงไปในสมการนี้ฮะ a คือ2 2กำลัง2ได้4 4คูณ300ได้ 1,200 ในเบื้องต้นนี้ก็จะเป็น 1,200 นะฮะแล้วก็บวกแทน a เป็น2ลงไปนะฮะ2คูณ30ก็ได้60ก็เป็น 60b แล้วก็บวกกับ b ยกกำลัง2นะฮะทั้งหมดคูณกับ b จะต้องมีค่าไม่เกิน c คือ4 3 4 5ทีนี้มันมีวิธีการประมาณค่า b ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยอย่างหยาบๆนะฮะก็คือให้เราเอา นำค่า 300a กำลัง2เนี่ยนะ ไปหารค่า c ไปหารค่า c นะไปหารค่า c ก็คือในที่นี้ ของเราคือว่าเราเอา 1,200 เนี่ย ไปหาร 4345 นะได้ว่า 1,200 หารด้วย 1,000 4345 หารด้วย 1,200 เนี่ยมันก็จะมีค่าประมาณเท่าไหร่ มีค่าประมาณ3นะ มีค่าประมาณ3เราจะใช้3หรือว่า2ก็ได้ นะฮะแล้วเราลอง3ดูก่อนแล้วกัน อ่ะสมมติเราให้ตอนนี้เราให้ลอง b เป็น3นะฮะ b เป็น3นะฮะแทนลงไป3คูณกับ60ก็คือได้180นะฮะ แล้วก็3ยกกำลัง2ได้9นะ3ยกกำลัง2ได้9แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น3นะฮะ ในวงเล็บเนี่ย มันจะรวมกันได้1389นะแล้วก็พอคูณกับ3นอกวงเล็บเนี่ย มันจะ13มีค่าที่เท่าไหร่1389 1389คูณ3เนี่ย มันก็จะได้ ได้ 4,167 นะฮะ เราเห็นได้ว่า 4,167 เนี่ย มันมีค่าใกล้กับ 4345 มากๆเลย แล้วก็ไม่เกินด้วย ก็แปลว่าใช้ได้นะฮะ นั่นคือ b เป็น3นะฮะเราก็ใส่ 3 ไว้ตรงนี้ฮะไว้ตรงกลางกลุ่ม 345 แล้วเราก็ใส่ผลลัพธ์ตรงนี้ไป 4167 นะฮะใส่ลงไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือนำมาลบกันนะฮะลบกัน ก่อนที่จะดึงชุดถัดไปลงมา แล้วก็ลบกันให้เสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้ 15ลบ7ก็เหลือ 8 ตัวนี้ก็จะ3ลบ6ก็เหลือ7นะฮะตัวนี้2ลบ1ก็จะเหลือ1นะฮะก็คือเหลือ 178 โอเค ตอนนี้เราจะเริ่ม ดึงชุดไปก่อนแล้วคือดึง0 0ลงมา จากนั้นเราก็เริ่มทำใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ a ของเราเนี่ยมันจะไม่ใช่2แล้ว มันจะกลายเป็น23แทนฮะเนี่ยมันจะคือจากซ้ายมือสุดไปถึงขวามือสุดตอนนั้นเลย ตอนนี้ a ของเราเป็น23แล้ว c ของเราเนี่ยเป็น 178000นะมันจะเปลี่ยนไปแล้ว นะ178000เพราะฉะนั้นเนี่ย พอ a เป็น23ตัวนี้มันก็จะเป็น300เนี่ยคูณกับ23ยกกำลัง2 23ยกกำลัง2เนี่ยมัน529นะครับแล้วก็ตัวนี้30 ab ก็คือ30คูณกับ aa คือ23ก็ได้690นะฮะเพราะตัวนี้ก็จะเป็น 690b แล้วก็บวกกับ b ยกกำลัง2ซึ่งเราจะหาค่า b ใหม่นะฮะตัวนี้แทนค่า b ลงไปจะต้องมีค่าไม่เกิน 178000นะฮะ โอเคพอเรา529คูณกับ300เนี่ยมันก็จะได้ 1587นะฮะได้1587แล้วก็00นะฮะให้สังเกตว่าอันนี้มัน 158,700เนี่ย มันจะใกล้กับ 178,000นะฮะ ก็แปลว่า b ของเราเนี่ยควรจะมีค่าอย่างมากที่สุดคือ b เป็น1นะเพราะถ้า b เป็น2เนี่ย มันก็จะคูณแล้วก็จะเกิน170,000แน่นอนฮะแล้วก็ลองให้ b เป็น1ไป690เนี่ย690เมื่อกี้ลืมลบนะฮะ690คูณ1เนี่ยก็ได้690แล้วก็1กำลัง2ก็ได้1แล้วตัวนี้คูณกับ1ทีนี้ตัวในวงเล็บ ถ้าเรานำมาบวกกันเนี่ยมันก็จะได้1 5 9391 นะฮะ แล้วพอคูณ 1 ก็ได้เท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 159391 นะฮะ 159391 ซึ่งมันก็จะใช้ได้นะฮะ นั่นคือแปลว่าเจ้า b ของเราในตอนนี้มันก็จะกลายเป็น1นะเรา1ไว้ตรงกลางกลุ่มนี้แล้วตรงนี้ข้างทศนิยมนี้เราก็ใส่ทศนิยมนี้ไว้ด้วยให้มันตรงกันนะฮะ ตรงนี้คือได้1แล้วเราก็ใส่ไป 159391 นะฮะ 159391 เราก็ทำเงี้ยไปเรื่อยๆนะ อยากต้องการละเอียดแค่ไหนเนี่ยก็ทำต่อไปนะแต่ว่ายิ่งทำมากก็จะยิ่งเหนื่อยนะ <laughs> ยิ่งเหนื่อย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา เบื่อแล้วเราก็เลิกซะ นะไม่ต้องการทศนิยมมากมายอะไร โอเคตอนนี้เราลบกันเนี่ย ถ้าเราลบกันเนี่ยมันจะได้1อันนี้มันได้9นะฮะอันนี้มันจะได้0ตัวนี้มันจะได้0นะฮะแล้วตัวนี้มันก็จะได้6นะฮะตัวนี้มันก็จะ เหลือ8นะฮะตัวนี้ก็จะเหลือ1นะคือได้180,000นะ ตอนนี้ถ้าเราดึงชุดไปลงมาก็จะเป็น0 0นะฮะ ก็คืออย่างเงี้ยมันจะทำนี้ไปเรื่อยแต่ว่า ชุดครั้งถัดไปเนี่ยค่าของ A ของเราเนี่ยมันจะเป็น231อันทศนิยมไม่ต้องไปดูนะฮะ A ของเราจะเป็น231แล้วก็ C ของเราก็คือตัวเนี้ยนะฮะเท่าไหร่เนี่ย18ล้านกว่าเนี่ยฮะ แล้ว B ของเราก็จะเป็นเลขโดด0ถึง9เหมือนเดิมซึ่งเราต้องลองแทนค่าสมการนี้ดู แต่โอเคสมมติว่าตรงนี้เราพอแล้วนะเพราะมันเริ่มเยอะแล้วเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้มีค่า ประมาณว่า รากที่3ของ 12,345 ก็มีค่าประมาณ 23.1 นะแล้วถ้าอยากรู้ต่อก็ทำต่อไป โอเคไหมครับ ก็คิดว่าไม่ได้ยากเกินไปนะเพียงแต่ว่าวิธีการคิดมันอาจจะช้านิดนึงนะ ต้องขยันคิดเลขคูณเลขบวกเลข ทานเลขนะฮะ ก็หวังว่าจะได้ความรู้ ติดตัวกลับไปนะครับโอเคไว้ให้ได้กันครับสวัสดีครับ